ยัด
Double kill. Has been defeated. Onslaught. Double kill.
ถ้าถอยก็ต้องแพ้ ถ้าลังเลก็ต้องตาย ตะโกนสิ นามของข้าคือซันเยซู
ผมเล่นแวนคือผมไว้ใจโลมนะโลมคุณไปอย่าทำให้ผมผิดหวังลุงเคเป็นน้องแอดวีหรอใช่ครับผมแอดวีดีกว่าลุงเคหลายเท่าเลย <laughs> ลุงเคมันอ่อนครับ เคมันตัวกะโหลก โง่ดึงเกมไม่เป็น ไก่กากผมเปลี่ยนสีรถเรียบร้อยแล้วแหละที่ผมทาสีวันนี้คือสีทาบ้านนะผมเปลี่ยนสีรถแล้วผมเปลี่ยนเป็นสี ฟ้าฟ้าน้ำทะเลแล้ว
You have defeated an enemy.
เล่นกับคนก่อน
You have defeated an enemy.
อมแล้วออกฟิกให้ได้
Double kill.
อีกตัวไอ้เหี้ยแต่สวย
An enemy has been defeated.
ต๋องหายไปไหนไม่รู้ช่วงนี้
An enemy has been defeated.
นี่เป็นงานเป็นไงไม่ต้องบอกว่าให้เปิดรอเลย รู้งานจริง ไอ้เหี้ย มอทอสหลบได้พอดีเลยโคตรโชคดี แต่เราจะยิงสลิมอยู่แล้ว น่าโดนสัตว์เลย
You have defeated an enemy.
ยัดยัด ไอ้เหี้ยไม่น่าออกมาเลยว่ะ
You have defeated an enemy.
สัตว์เกือบตาย
An enemy has been defeated.
กนกเป็นผู้ชมที่ดี ตาหน้ากนกเข้าไปเล่นแอดวีเดี๋ยวให้กนกขวัญใจกนกทักมาเดี๋ยวให้กนกเกมนึงมา
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าว
ขวัญใจกนกมาโลมมา อยากเล่นอะไรก็เล่นเลยกนกมาเล่นลิเลน่าหรือแรดหรือว่าตูเลนให้พี่ก็ได้หนึ่งตัว
Ultimate.
ขอบคุณนะครับน้องซาลอดขอบคุณน้องทิติยาที่แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณ น้องนภัสราด้วยคุณ
Your team has destroyed a tower.
หนุ่ยแมนยูด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่ช่วยผมนะครับผมจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลยครับผมเดี๋ยวเอาไปใช้คืนให้ในนรกนะ <laughs> เจอกันสวัสดีครับกนกต้องจัดนะเกมหน้าเลยครับ ขอบคุณมากครับหิวข้าวจังวะไอ้เหี้ย เอาตัวนี้ดิ ผมไม่ได้กินข้าวก่อนตีมนะผมกินข้าวล่าสุดบ่าย 3ด้วย
An ally has been defeated.
รอเตียวรอเตียว เคลียร์กลางเลยปล่อยบนปล่อยบนเคลียร์กลางเลยครับปล่อยบนบนแตกแล้ว
Your tower has been destroyed.
รอ ลดความอ้วนเหรอเปล่า มันไม่หิวไงตอนนั้นอ่ะ
Onslaught.
มันไม่ค่อยหิวอะไรไม่ได้ กิน
Your team has destroyed a tower.
เมื่อไหร่น้องครีมจะเข้ามาเล่นอ่ะ อยากเล่นคอมโบลูอี้วะ หรือว่าเขาแรงเยอะแล้ว ขอบคุณคามินด้วยครับคุณบุ๊กด้วยครับแรงเยอะก็ไปเปลี่ยนไอดีนะ
Ultimate.
ยัดเลย ยัดเลยยัดเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Bloodbath.
อีเหี้ยตายดิ
Shut down.
ยัดดิ
You have defeated
เฮ้ยแข็งว่ะ ชิบหายตาย
been defeated.
แม่งได้ตัวเดียวไม่คุ้มเลยผมจะพยายามตั้งสติไม่โยน
An enemy has been defeated.
เราได้กลางกับเราจะเล่นง่ายไหม บอกกูเข้าไอ้เหี้ย <laughs> เดินมาล่อปะเนี่ย เขาเป็นไรอะตัวเนี้ย มอทอสนี่ก็เป็นตัวน่ารำคาญจัดเลยวะ สัตว์เอ้ยไม่มีอันติซวยแล้วกูซวยแล้วกู
Ally has been defeated.
ตายอีกแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated. Ultimate.
กูไม่น่าอันติไปซ้ายเลยอะไอ้เหี้ย
Shut down.
โอ้ ย
Enemy triple kill.
ไม่น่าอันติไปทางซ้ายเล่นเลยอ่ะไอ้สัตว์พออันติแล้วเพิ่งเห็นว่าลิงไม่อยู่พอก่อนเบาๆใจเย็นก่อนเดี๋ยวมันผมแพ้อย่างนี้บ่อยเว้ยผมกำลังตั้งสติ ว่า
Your tower has been destroyed.
ถ้าผมบอกให้โถมเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะแพ้อะไรเงี้ย โทษ เดี๋ยวแพ้นะเลทเกมผมแบกไม่ได้นะ
You have defeated an enemy.
ยัดเลย
Double kill.
ไม่รู้ว่าออกแล้วดีหรือเปล่านะลองดูครับ
ถอย
กันผมจากลิงดีๆ
รวมตัว
กลางเนี่ยเมื่อไหร่จะเสียวะ กลับมาก็ตายดิ เอากลางให้ได้เว้ยจบเลย อมคีบเข้าไปดิ
Your team has destroyed a tower.
ยัดเลยยัดเลยเนี่ยยัดได้โยนได้เชื่อผม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated. Onslaught. Double kill.
ขอบคุณอัศรีทับช้างน้องป๊อปสวัสดีด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับแชร์ เจแปนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราออกเป็นนี่ละกันนะได้กันอันเลน ผมดิ ออกก่อนเลย
Your team has destroyed a tower.
หายแล้วไอ้สัตว์ตายด้วย
An ally has been defeated.
เอ้าไอ้ เหี้ยเอ้ามึงทิ้งเพื่อนเฉยเลย
Enemy double kill.
อะไรวะ ฮะได้พงศพักได้ครับเดี๋ยวจะลองกับเจาะเวทใหม่ด้วยเจาะเจาะกอใหม่ด้วย อะไรวะ
Ultimate.
800 คิว 500,000 ดาวโอ้ขอบคุณครับ
An enemy has been defeated.
อายากูเทเพื่อนเฉยเลย รูนอเวกสปิริตสเตนนะ แบทแมนอยากเล่นเหมือนกันนะยังไม่เล่นเลยแบทแมนอะ มีหลายตัวที่กูยังไม่เล่นเลยเนี่ย แต่เราจบเกมนี้ก่อน ไปเอาคองไหมค่อยๆขึ้นบ้านสวัสดีน้องมงคลด้วยนะครับขอบคุณครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เลนข้างขึ้นมา
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮียเดินมาใส่กูอีกชิบหายแล้วชิบหาย
Defeated.
เฮ้ยเฮียออกผิดทางไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อกี้ฟิกป่ะหรือว่าอะไรแล้วกูทำเฮียอะไรวะ
Flicker ยังไม่พร้อม
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อาล่าเปิดสวยแล้วเปิดแบบเมื่อกี้แหละ มังกรมา ไม่ใช้ชื่อเปล่าอันนี้มันไอ้นี่ครับไอดีลูกเพจครับ
สู้
Holy Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy.
สวยจ้า ถึงจะชม จบได้จบเลยผมว่ามันแอบตึงไปว่ะ เตียวเซียนกับลิงเกิด ทาร่ารับด้วย
Infinite Slayer has appeared. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ป้อม
Double kill.
จีหอยอะไรล่ะมีอยู่ขอดเดียว รุ่น Awake Spirit Stain นะครับมาอยากดูกนกนักใช่ไหมขอเสียง FC กนกแชร์ไปแล้วใส่แคปชั่นว่ากนกสุดที่รัก ใส่แคปชั่นดูหน่อยใน FC กนกมีกี่คนแชร์ไปแล้วแชร์แคปชั่นว่ากนกสุด love ก็ได้ไหนลองดูดิ กนกสุด love ไหนแชร์ไปดิ โอ้17 kill สวยครับอันนี้ของนะที่ผมเล่นก็มั่วนะไอเจาะก่อนนี่ผมมั่วลองเอามาใส่นะจริงๆใส่เจาะเวทก็ได้นะ
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำแอดไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอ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 